เนี่ยค่ะเราก็ควบคุมได้ที่สำคัญนะคะ มันมีความเป็น magic ด้วยนะคะ มีปุ่มลัด อ้าว เฮ้ย มันได้ขนาดนี้ อ้าว แล้วทีนี้หยุดยังไง วันนี้นะคะ พี่เมลีจะมาเอาใจสายสอนนะคะ หรือพนักงานนักเรียนนักศึกษาที่ต้องใช้การ present บ่อยๆนะคะ แต่ทีเนี้ยเฮ้ยบางทีเราก็อยากดูโปรใช่ไหมจะเปิด PowerPoint ไปเดินกดตลอดเวลาเนี่ยมันอาจจะอาจจะไม่สะดวกในบางครั้งนะคะ คลิปนี้ค่ะ พี่เมลีจะพาไปเสกนะคะ มือถือของเราให้กลายเป็นเมาส์รีโมท เออ ควบคุม Presentation ง่ายๆนะคะ โดยที่ไม่ต้องเสียสตางค์ซื้อเพิ่มนะคะ หรือว่าลืมเมาส์คุณก็แบบ เฮ้ย เท่ๆ เฉิดฉายสลับหน้าจอด้วยมือถือในมือเธอนี่แหละนะคะ นี่เป็นอีกหนึ่งความมหัศจรรย์ของ Canva เลยนะคะ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่า Canva เนี่ยสามารถทำ Presentation นะคะ สวยๆ ประหนึ่ง PowerPoint ที่เราคุ้นเคยกันเลยนะคะ แต่ทีเนี้ยประเด็นก็คือว่า เฮ้ย มันสามารถเชื่อมโยงกับมือถือเนี่ยให้กลายเป็นเมาส์ได้นะคะ หน้าที่ของเรานะคะก็คือไปออกแบบ Presentation ให้แล้วเสร็จซะพอถึงวันจริงเนี่ยเพื่อนๆก็ไม่จำเป็นต้องไปโหลดนะคะ ไปเปิดในแอป Canva แล้วก็ Present ได้เลย เพื่อนก็เปิดแอป Canva นะ ไปสร้าง Presentation ให้เสร็จนะ อย่างอันนี้พี่เมลีทำเสร็จแล้วนะคะ ก็กดมาได้เลยทะแดม <laughs> พอเสร็จแล้วทำยังไงต่อนะคะ เพื่อนๆก็มากดตรงนี้ค่ะ กดคำว่า Present Tab นะคะ จริงๆมันสามารถเลือกได้แหละว่าจะเอาเล่นอัตโนมัติไหมหรืออะไรใดๆนะคะ เดี๋ยวอันนี้ก็เลือกเป็นมาตรฐานปกติเลย แล้วก็กดคำว่า Present อีกหนึ่งครั้งนะคะ เห็นไหมหน้าจอเหมือน PowerPoint เลย แต่ข้อดีของ Canva เนี่ยเวลาที่เราโชว์หน้าจอค่ะ เนี่ยเมาส์มันจะเป็นสีเขียวๆแบบเนี้ยเออทำให้รู้ว่าเมาส์เคลื่อนที่ตรงไหนเอออันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะคะ แต่สิ่งที่เราจะทำวันนี้ก็คือนะคะ เราจะเปลี่ยนมือถือให้กลายเป็นเมาส์นะคะ โดยที่มาตรงนี้ค่ะ จุดสามจุดนะคะ ตรงเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็กดที่แชร์ควบคุมระยะไกลพึบเสร็จแล้วนะคะ ก็กดคัดลอกนะ เขาบอกว่าอันนี้ทุกคนที่มีลิงก์นะจะแชร์ได้ กดคัดลอกลิงก์จ้าปึ๊บ กดคัดลอกลิงก์ทีนี้นะคะ หน้าที่ของเราก็คือเอาลิงก์นี้ไปใส่ในมือถือจ้ะเดี๋ยวพี่เมลีจะทำให้ดูนะคะว่าต้องทำยังไง หลังจากที่เราคัดลอกลิงก์แล้วนะคะ ก็คือมาเปิดที่ Google Chrome หรืออะไรก็ได้เอาลิงก์นั้นค่ะ มาวางไว้เลยปึ๊บไปลิงก์ที่คัดลอกแทมเห็นไหมคะ มาที่ Canva เรียบร้อยแล้ว เออ มันเชื่อมแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวพี่เมลีจะทำให้ดูนะ เราก็แค่กดตรงนี้เองค่ะ เนี่ยเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเห็นไหมเฮ้ย มีความเปลี่ยนแปลงเออเนี่ยค่ะ เราก็ควบคุมได้ที่สำคัญนะคะ มันมีความเป็น magic ด้วยนะคะ มีปุ่มลัด ให้เพื่อนๆสามารถสร้างเอฟเฟกต์ได้ด้วยตัวของตัวเองก็วิธีการนะคะ คืออันนี้ อ้าว เฮ้ย มันได้ขนาดนี้ อ้าว แล้วทีนี้หยุดยังไง ถ้าหยุดนะคะ ก็คือกดอีตัวเมจิกสาม อ่า ไม่ได้มีแค่นั้นนะ มีอีกเยอะเลย นะ มีม่านด้วยนะคะ ทะแดม เออ นะคะ ถ้าเกิดว่าอยากเลิก ใช้เอฟเฟกต์นั้นก็แค่กดซ้ำ ชอบไหมคะ พี่เมริพาคุณไปเสกมือถือให้กลายเป็นรีโมทคอนโทรลแล้ว นอกจากนี้นะคะ Canva เนี้ยมันยังทำอะไรได้อีกเยอะมากๆเลย ไม่ว่าจะทำเป็นพวกคอนเทนต์รูปภาพนะคะ เพราะเขามีองค์ประกอบสวยๆ รูปภาพนะคะ เป็น figure เออ เป็นกรอบสวยๆเนี่ยเพื่อนๆสามารถเอาไปตกแต่งได้เยอะเลย ทำคลิปวิดีโอก็ได้นะคะ ทำนามบัตร ทำโปสเตอร์ ทำ presentation ได้เยอะมากๆ ครั้งที่แล้วนะคะ พี่เมรีก็พาไปเสกนะ เอ่อ workbook เนาะ สำหรับคนที่อยากทำเส้นทำ workbook ให้มันง่ายๆเนี่ย พี่เมรีก็เอาห้าเทคนิคที่ Canva ทำได้แต่คุณอาจไม่เคยรู้นะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูไปตามดูได้นะจ๊ะ รับรองว่าคุณจะว้าวกับมันมากๆเลย แล้วก็อย่าลืมเอาไปปรับใช้ด้วยนะคะ รับรองว่าคุณจะเป็นเริ่มต้นแบบมือใหม่ แต่ทำได้แบบมือโปรเลยล่ะค่ะ นะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้พี่เมริด้วยนะจ๊ะ